สวัสดีครับเต้วัชรพลนะครับผมวันนี้นะครับผมมีเหรียญนะครับยอดนิยมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองมาให้พี่รับชมกันนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับออกปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับแท้ทันหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่วันนี้อยากให้พี่ๆรับชมกันนะเหรียญนี้อยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนะครับพิมพ์หน้าตาพระเป็นยังไงนะครับขอบข้างเป็นยังไงนะครับผม บล็อกหลังกากเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับความคมชัดพื้นผิวเหรียญเป็นประมาณยังไงเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับผมยังไงนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดซับให้ช่องผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไงไปดูพระกันเลย โอเคนะครับเรามาต่อกันที่ตัวเหรียญเลยละกันนะครับผมจากที่แจ้งไปนะครับเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับหรือว่าเรียกว่าเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะงดงามพอสมควรเลยนะครับผมอ่าลองดูนะครับ ด้านหลังนะเป็นบล็อกกากนะครับ ตีกล้องส่องเข้ามานะครับผมพี่ๆจดจำใบหน้าของเสด็จเตี่ยให้ได้แม่นๆนะครับหน้าของท่านจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับจดจำเลยนะครับผมใบหน้านะครับ รายละเอียดนะครับพื้นผิวเหรียญเนี่ยเรียบตึงนะครับตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งคมชัดนะครับ และถ้าพี่ๆสังเกตเนี่ยจะมีเส้นกระแสวิ่งออกด้วยนะครับผมเกิดจากการปั๊มกระแทกนะเห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยคมชัดตั้งเป็นแท่งนะครับมีเส้นกระแสวิ่งออกแบบอ่อนๆนะครับ ยันนะครับจะตอกยันเถาะนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยจะตอกไว้ตรงตำแหน่งนี้นะครับผมดูให้ลึกคมชัดนะครับเป็นการตอกนะครับลึกคมชัดแบบนี้นะครับ พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับผมนี่เห็นไหมจะเห็นเส้นกระแสวิ่งออกที่เกิดจากการปั๊มกระแทกนะครับนี่จดจำนะดูให้เป็นธรรมชาติและคมๆนะครับ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกกากพี่ๆเห็นไหมมันจะมีขี้กากขึ้นเต็มเลยนะครับความนิยมเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าบล็อกที่ไม่มีขี้กากนะครับ แต่ใดๆแล้วนะครับขึ้นอยู่กับที่ความสวยด้วยนะครับผมอ่า เห็นไหมรายละเอียดเรียบตึงนะครับดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวงไปให้นะครับเส้นนี้ต้องคมและชัดนะครับของเก๊จะไม่คมนะครับ นี่รายละเอียดผมให้ดูแบบช้าๆเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ เห็นไหม จดจำนะครับจดจำให้ได้แม่นๆเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันที่ตัวตัดนะครับตัดเนี่ยจะต้องฉีกๆแบบนี้นะครับจดจำนะครับอ่าแคปไปดูได้นะครับพี่ๆตัดฉีกๆแบบนี้นะครับโอกาสแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ นี่คือด้านบนขวานะครับ จดจำเลย อ่าด้านล่างขวานะครับ ตัดฉีกๆนะครับตัดฉีกๆแบบนี้เลยนะครับจดจำให้แม่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับผมก็เหรียญนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับใครมีนะครับลองส่งรูปมาที่ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยราคาขึ้นอยู่กับสภาพพระนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับบล็อกด้วยนะครับผมสวยๆเนี่ยหลักหมื่นอ่ะผมพูดให้เลยนะครับสวยๆเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นนะครับถ้าไม่สวยเนี่ยก็อยู่ที่หลักพันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันอีกทีแล้วกัน ยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ